สบายดีพี่น้อง
บายดีจ้าพี่น้องทุกคน
สุขุสุคน ฮ้อนหลายบ่ไหว
เอาออกก่อนเนาะ
ยังบ่มีไผแม่นๆมื้อนี้ก็
มันยังบ่มีไผมันเอาเลย
สมวยแล้วก็ลูกๆแล้วก็ป้าน้อยพี่น้องเอ้ย พากันนั่น โทรหากันแต่เมื่อคืนนี้แล้วแล้วก็สมวยเลยชวนแม่น้อยเพิ่นไปอันนั้น เรื่องเฮ็ดเล่นเอกสารเรื่องโรงเรียนน้องปิ่นนำเนาะแล้วก็ถือโอกาสแล่นอันนี้เลยครับเพราะว่าเขาสิไปของการเดียวกันน่ะนะเอกสารของสาวอ้นนี่เด้พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้เป็นหน้าที่ของอันนั้นป้าน้อย
น้อย
แต่พอดีสมวยกับสิเลนเวียกให้น้องปิ่นหากมาแต่ยืนเอกสารโรงเรียนน้องปิ่นการใหญ่ใหญ่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ง่ายจากเซโนไปอยู่สวรรค์
เอกสารเซโน แมน
อืมง่ายเมืองกับเมืองเอาเนาะ
เมืองต่อเมือง
อืมเมืองต่อเมือง
ใหญ่เมืองต่อเมืองเขาก็ต้องได้ผ่านของการศึกษาคือเก่าเนาะ เขาก็ได้ผ่านเพิ่นเบิดได้พี่น้อง
สบายดีอยู่เปล่าอา
แต่ก็เลยว่าพอดีมาหับเอาเพิ่นไปนำกันมันถือโอกาสไปแบบมันเล่นให้นางอ้นเลยมันจึงบ่ยากเพิ่นทำ
มันของการทางเดียวกันพี่น้องเลย
การทางเดียว
เลย
แมน
ไปเหมือนกันอันนี้ อันนี้ของเขาเมฆจันทราไหนนี่
อืม
นั่งทานเนาะ
แล้วแล้วเรือแต่เขา
เย็น
นั่งทานั่งทานั่นนั่นแม่บ้านมาเซ็นให้เอกสารนางอ้นบ่แม่นเอกสารสมวยเด้อพี่น้องเอกสารสมวยน้องปิ่นน่ะบ่มีหยังดอกมีแต่โรงเรียนถ่ายโรงเรียนกับโรงเรียนแต่ศึกษาตัวนั้นเนาะ
ไปเป็นนาย มันเป็นเขียนอันนี้ให้แล้วเลย
แม่น ใบหยังนี่เบิ่ง
ใบ ใบแจ้งเกิดของน้องลุงเฮ็ดเลยนะ
เย็นเย็นเนี่ยอยู่นี่ก็ห่างทา
อันนี้เข้าเข้าแล้วแล้วเข้านี่จันทา
ให้เพิ่นมาเซ็นให้นางทาแม่บ้านเพิ่นมาเซ็นให้
ใบคำห้อง
อันบ้านเส้นเอา
มีตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนครอบครัวในฉบับปรับปรุง เลขที่สี่สิบสี่
โอ้ย
นี่นี่นี่ของน้องปิ่นกันนี่คือกันเลยกับน้องแตงมีใบแจ้งเกิดนี่
อืม
ไม่ต้อง
เนี่ย
เป็นเอาแบบ
แม่น
มาแล้วเขาเสียลูกไปอยู่เนี่ย
เฮ็ดก็กสิเฮ็ดให้ลูกก็คือกันเฮ็ดก็ได้เป็นบ้านพอออกมาแต่ของการภายใน
ไปซื้อกันทำไม
นะ
ไป
สิหา
ก็ซื้อสิบห้าพันอะไรนี่ ซื้อห้าสิบบาทพี่น้องใบอันนี้ แม่น นี่มาแม่เอาวันนั้นเรื่อยชมวยเลยกระตั้งอยากไปเล่นน้ำกันเราเคยเนาะไปใจกับไปน้ำกันแล้วก็เลยไปซะเอารถมาเพิ่นฮ้อนพี่น้อง
น้องแพง <laughs> โอ้
เอาเอาไว้คะแนนไว้เขียนอันนี้ก็ได้ ของการเขาเขียนในเรื่องของใจ
รถ ถ้าเป็นเออเขาไปเลยเลยไปเขาเขียนให้เองเหมือนกัน
เขาเขียนให้เองตัวนี้เนี่ยเฮ้ยถัดมาหลังมามัน
แล้วเขาก็ต้องคือว่าเวลาเกิดยังยังไม่ยากเราก็โทรหาอ้นเกิดเวลาใดวันที่เท่าไรหรอก
โอ้ยเวลานี่หาโมงต้องเอาใส่คือน้องเมฆนะฮะบ่จื้อดอกเออ
สมโนครัวกับนี้ น้องเมฆแล้วแล้วเจอแต่น้องลุงเฮาบ่ฮู้แล้ว
น้องนุ่งนะ เฮาบ่ฮู้แล้วเฮาบ่ได้นั่นตอนนั้น
อืม ตอนนั้น
ตอนนั้นเราก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ
น้องเมฆแล้วแล้วเหลือแต่เส้นนั่นทางนั้น แล้วก็เหลือแต่เขาสมโน
โอ้
เป็น
มีใบคำห้องกับใบอันนี้
ปกสบ้านนี่ก็อยู่ในนี่เนาะมวย
แม่น
นายบ้านก็อยู่นี่
อยู่ในนี่แหละ
หัวหน้ากองฮอดปกสบ้าน
อยู่บ่อนเดียวกันนะนะบ่อนเดียวกันเลยแหละ
อยู่ในนี่เรียงหมด อ่ามันยังหมดขั้นแรกอะทำมือกันมา
ตอนนี้ก็ได้มาเอาเอกสารโรงเรียนน้องปิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเลยเพิ่นให้เพิ่นเขียนนะ สบายดีแน่แม่
ได้ <laughs>
ไป พี่น้อง
เด็ก
สมวยเขามาชิโน่พี่วันนี้ค่ะ
อันนี้ก็ร้านสาวพี่น้องสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
พากันมาเตนยังไงกล้องอยู่พากันมาแต่โรงเรียนน้องปิ่นพากันไปนั่งถ่ายอยู่ของการบ้านซอนแม่นน้อย
น้องปิ่น
พากันแม่นแม่นสิย้ายไปอยู่สวรรค์
ข้าว
น้องปิ่นสิไปเป็นนั่นผู้สาวไล
ช่วยกัน บริมาหายายจะโดน
เกิดไม่น้อยทั้งโพดทั้งโพด คนมาเลยเนาะ ของการบ้าน
เอาเขาไปที่เขาเออเขาเขาของการบ้านนี่แม่นบอก
หัวหน้าหน่วยไป
เอ
นาเลยหัวหน้าหน่วยข่อย
อต้องเซ็นหัวหน้าหน่วยก่อนแล้วจังไปเซ็นบ้านต่อ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่คือเก่าเลยเนาะเดี๋ยวนี้คันหัวหน้าหน่วยบ่
แม่น มันหาเงินให้พวกเฮ็ดซอยเด้เอ้
โอ
อจังพ่อเนาะแม่เนาะ เอาเงินให้เขาเขาก็บ่มีเด้
เออคันหัวหน้าหน่วยบ่เซ็นก็สิเขียนเองบ่ได้ได้แน่น่ะเนาะหน่อยเนาะ
บ่ได้บ่ได้ได้
เมื่อนี้กา ออกมาก็ได้ตั้งแต่นั้นหาไปอันนั้นเนาะเฮ้ยไปสิได้ก็
แม่น ของการบ้านครับ
ไปของการบ้านกลับไปเซ็นหัวหน้าหน่วยเจ้าเนาะแต่ของข่อยยังเซ็นแต่โรงเรียนน้องปิ่นเด้อพี่น้อง
โรงเรียน แม่น
ก็เลยมาแวะเฮือนยายเฮือนแม่สมวยแม่สะน้อยนี่แหละก็ให้ฟรีคือโอกาสให้ประเภทเฮ็ดให้
มาเฮ็ดรูปให้เลย
เฮ็ดหูให้เลย แม่ก็ยังกินแรง
ไป
เจ้า
เออ
ออมกบ ออมกบ
ออก กระแทกเข้า
ยายนิดอ่อมกบกินแรงบ่
แม่
แซ่บใด
วัดให้แน่ละบ่
เอาแล้ ว
ให้แน่ละบ่
ลุงวัดเป็นไรใครแน่หรือบ่วัด
<laughs>
เออ
มันมีแต่มัน
ยายกับขายมาต้มมาเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยใครแน่แหละคนมาตกเนาะ
ก็แม่นได้ยายเอ้ย เอออันนี้ใครแน่แต่คน
เออ
ยามพ้นก็
ลูกชายเพิ่นได้พี่น้องอ้ายสมวยอ้ายแม่น้อยนี่แหละพี่น้อง
ยามพ้นก็แห้งแล้วแล้วมันทาง
แม่น
ทางอันอะไรคือปะคือสิเศร้าแล้วคือ
แซ่บบ่ไปกินเพอมื้อน่ะ
แซ่บเลยไป ไปหานั่น
เราเรามักหมักนั่นน่ะกินบ่มื้ออื่นซื้อมา
ยายนิดมักเผลอได้พี่น้องเอ้ย
แม่ใช่ว่าอันนั้นคือมันออกมามันมันเออนี่นี่นี่แม่แหละค่ะมื่นก้อนสาม
เอ้า นี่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  นี่อันเนี้ยอยู่เห็นบ่นี่ไปห้องการเขาก็เมื่อแล้วสามมันสามโมงเลย
เออ หมดแล้วหมดแล้วเมื่อเมื่อแล้วแม่แล้ว
อ่านของการบ้านเพิ่นกะสิเมื่อจังหน่อยเลยกะความหมายว่าหัวหน้าหน่วยบ่มีไปนำฮอดหน้าเขาบ่บ่อยากลง
เขาสิอัดจะหมดแล้ว แม่นแม่นโอ้สามโมงครึ่งแม่นแล้ว
นะ
ใช้บ่ได้แล้ว
ปกติว่าเฮานัดกันเนี่ยมันเซ็ตมื้อนี้เนาะเฮาก็บ่อยากออกหลายเทื่อแม่นบ่
แม่น เรียกของนางอ้นกะเอาเป็นว่าเอามืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้เป็นมื้ออื่นเอาไว้บอกไปให้เจ้าเลยได้ปึ้มสมโน
พูดเอาไว้เลย
เออ
เอาไว้ดีๆให้ไม่เฒ่าจ้ะ
อันนี้ของข่อยถือไว้อันนี้นะ
เพื่อนไม่เฒ่าก็หลายคนพี่น้องเอ้ย ลูกหลานน่ะเด้วังนั่นแห้งยัวยัวยัวห้องนอนเต็มเลย
เออ โอ้ยว้าวแล้ว
เว้าได้
อยู่ถึงพี่น้องเอ้ย
ลูกมันสอง
ฮะ
เต็มอยู่คนวังนั่นกะ
โอ้ยเขาก็โอ้ยหลานเราย่างเลาะเรือน
โอ้ย บ่ได้อุ้มเลยนะนางควันน่ะไปไปตัดแดงแต่แต่ไหน
อ่ะ ตะเพงเนาะ
ลูกเขาติวหาให้เขาอุ้มเลย
งาม เขาท่วงว่างามคือพ่อมันเขาว่า
เออคือกระตกติวเลยเนาะ
แถวให้สุดคือ
คืออะไรแก้วคือปอดว่าเพิ่นเลนนะพี่น้อง
เอาแพงเลยเลย
แพง
แพงเลยเอานะ
บัดผมสามจุกมือว่านนี่ย่างเขาเลยลูกพามาเบิ่งพันล้านก่อยโอ้ยก่อยก็อุ้มเอา
เฮาจะบ่จื้อเนาะ
เลน
เลน
เลนเจ้าบ่แม่นหลานเจ้า
เลน
ใหญ่ไว้น้องขวัญกะ
ให้
โอ้ยได้
ให้อุ้มเขาหอมแก้มหอมแก้มยาเนี่ยก็ลูกหลานหอมจุ๊บจุ๊บเลย
ยิ้มได้อะ
หอมแด
อ่ะ
มีแต่ยิ้ม
มีแต่ยิ้ม
มีแต่ยิ้มน้องขวัญน่ะผู้ความใด ลิ้นได้ในคันเพิ่นให้แม่เพิ่นบ้านแม่ไปลูกไปไม่ไม่ ไม่ไม่ไปไปเลยไปเลย
ไป
นางขวัญ
บอกแต่ภาษาไทย
ว่าภาษาไทย
เอาเลย
ไม่ไม่หนีเลยหนีหนีไปเลยไปเลยบอกแม่
ยายนั่นนี่ก็อันยังห้องอันตามในห้องนี่เลนเรากันเนาะ
เลบอเล่าหันหลอด
บ่แม
แม่ก็เป็นห่ลอดเฮาหันเลนเลนล้านล้านล้านเลนหลอด
น เท่าติวนี่เป็นหลานนางมุกกะเอิญนางขวัญเลนแล้วว่าแม่เนาะ
หลอดน้องนางขวัญน่ะหลอด
เลนโอ้ย
เลน
เลน
เฮานี่แหละเลนนี่ติ้วก็เป็นหลานเฮาแหละลูกติ้วก็เป็นเลนแล้วก็บัดนี้นางขวัญน่ะเป็นหลอดของแม่เฒ่าเป็นยายเด้เฮาเป็นในนามน่ะสาว
เท่าติวก็
อ่านะ
เป็นหลาน ลูก
หลานน้องขวัญหันต้องเอิ้นเราเป็นยาใหญ่ในนามยาใหญ่แล้วเอิ้นหลอด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่มวยกับ ป้าน้อยกะ
แม่นบ่แม่
เถียงกันเรื่องเลนหลานอยู่
หลอด หลอด เล่าน่ะหลอดเฮานี่เลนเข้าใจบ่ เลนเฮาน่ะ เราเป็นติ้วเป็น
เอ้ยโตนี่ลูกแล้วมึงก็เป็นลูกแล้วคือ นางปิ่นนี่หลานหลานเราหรือเปล่า ลูกของนางปิ่นก็เป็นเลนเราก่อนจังหลอดละบ่ะฮะ
บ่เฮาเอิ้นเลนแล้วหันหลอด
เอาแม่ละว่าแม่เนาะ
เอาอันติ้วก็ลูกของติ้วเลยก็เป็นหลอดเรา
เลนเราคือเก่าคือหลอดเราจังกะเลน
โอ้ย
อ่า
คือกันอะไรมวย
ป้าไปสิไปว่าอย่างนั้น
เจ้าก็เอาคือมันจากคือเจ้าเป็นลูกสาวเรานางปิ่นนี่เราได้ลูกได้ผัวออกมาอันนี้
อากาปิ้นก็เป็น
นางปิ่นเป็นหลานยายนิดแม่นบอกหลานข่อยก็แม่นางปิ่นก็เป็นหลานข่อยแต่นางปิ่นได้ลูกออกมา
อ่าเออ โอ้โหโห โห
เป็นเลนยายนิด เลนได้ลูกเราจะจังมาเป็นหลอด
ไปเจ็บตัว
เล
ไปเอาอีกเลย
เลนเราหายไปจากเลนเราไม่ใส่เลนเรา ใครนี่เรา
พอเลย แต่เฮานี่แหละเอิ้นเลนน่ะเฮานี่แหละเอิ้นเลนกระเทียนที่แล้วก็
นางเลนบ่เลย เจ้าบ่ได้เข้าใจ
ในน้ำยาใหญ่
แน่เลนยายนี่ มันไผแล้วหายไปใส่แล้วเลนค่ะเข้ามาเลนหายหายไปใส่แล้ว
เออแล้วแต่เอิ้นเนาะเนาะเฮาก็บ่ร้อยเราเฒ่า
บ่เจ้าเข้าใจผิดคือเฮาเป็นลูกเรานางนัดลูกข่อยนี่เป็นหลานยายนิดนางนัดได้ผัวกับเลนเราบัดนี้อ่าก็คือกันเออเจ้าเข้าใจขาดจะบอกบัดนี้
เออ บอก เออนั่นนั่นบ่เขา คิดว่านั่นเดี๋ยวพี่น้องเถียงกันเรื่องอันเรื่องเลนลานลานเลนหลอดพี่น้องก็สุขกัน
เถียงกันเลยพี่น้องจนตาสวด แม่เฒ่าก็
เถียงกันจนตาสวด
ก็อยากลืมหน้าลืมหลังเพิ่นบ่ค่อยรู้เด้อพี่น้องเด้อ
อิ่มแล้ว
เพิ่นก็ลืมหน้าลืมหลังแม่เฒ่าก็เพิ่นบ่ค่อย
ลืมอะไรแม่เนาะ เราแท้ที่เราเป็นในน้ำยาใหญ่
ลืมแล้วเพิ่นกะ
แม่ก็คิดว่าเราให้เราหลอด
เราสิรู้จักบ่แม่นก็เป็นหลานไงได้นี่ได้คือไปกี่เหรียญหลานแล้วนี่
บ่าวจะถือไว้แล้วบ่าวเด้อ
ล้านอันนี้
เอาแม่ หลานก็คือกันนี่กันหลานกับห้องหลานคือกัน
เออ ลา
แม่เอาลูกเล่ามานี่เลนเราคือกันนี่เฒ่ากะงาน
พี่น้องเอ้ย
แม่นละว่าต้องแม่เนาะคือบอก
พากันเว่ากันเรื่องร้านเล่นหลอดพี่น้องพากัน
ก็แม่นละว่า โตเวที
โตเวทีจะเหนือแตกเรื่องร้านเล่นหลอดพี่น้อง
ตัววาที
แม่น้อยเหือเหืออะไรกับสาวหมวยเราเข้าใจยากเลยพี่น้องเลยที่ว่า
เอออะไร ห่วยกระโดดน้ำแนะนำใหญ่ใหญ่สมมติกับว่าหลอดแล้วเนาะพี่น้อง
ไม่เท่าแล้วเราก็ลืมหน้าลืมหลังแล้วเราก็บ่ได้รู้จักยังได้เราก็
ลืมแล้ว เออให้หัวให้อุ้มให้ยังหัวยุ่มยุ่มเลย
โอ้แล้วตะแพงแต่ไหน
เป็นตาเพลงถึงได้แม่
เอาแพงชุยๆได้เหรอแพง
วาน เออพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งส่องสมวยชวนชิมหน่อยเด้อจ้า
ต้องสมวยชวนชิม ลาไปก่อนจ้าพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัย